สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ประเด็นของลายเซ็นเป็นประเด็นของเรื่องคนสองอารมณ์ มันเป็นแบบไหนครับ ลายเซ็นแล้วเป็นคนสองอารมณ์ เดี๋ยวติดตามชมนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบกับผมพศลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นดวงดีครับ อี พี ของลายเซ็นในคลิปนี้ เป็นประเด็นที่ตั้งไว้ก็คือ คนสองอารมณ์ และมีการส่งมอบลายเซ็นแล้วครับ กับเพื่อนวันนี้ แปด ท่านด้วยกัน ท่านแรกครับ คุณณัฐพล ท่านที่สองคุณรุจิลา ท่านที่สามคุณวิศกร ท่านที่สี่คุณนุชสริยา ท่านที่ห้าคุณณภัทร ท่านที่หกคุณธีรพัฒน์ ท่านที่เจ็ดคุณโชติกา ท่านที่แปดคุณณัฐกิตา ทั้งแปดท่านเดี๋ยวรอรับลายเซ็นจากพจน์ลายเซ็นใน อี พี นี้นะครับ ครับก่อนที่จะเข้าประเด็น ในเรื่องของคนสองอารมณ์ ผมขออนุญาตเรียนกิจกรรมภาคเช้าที่ผ่านมานิดนึงครับ ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไปฉีดวัคซีนเข็มสามนะครับ ก็เตรียมตัวไว้คือการพักผ่อนก็ดีนะครับ แล้วก็การไปฉีดวัคซีนในครั้งนี้ เดิมทีจะเราจองไว้ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ ก็คาดว่าคนจะเยอะอยู่เพราะมันเป็นวันหยุด แต่ก็เท่าที่ไปใช้บริการนะครับ ก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ แล้วก็คนไม่มากเหมือนกับที่เคยได้พบในช่วงที่เขาไปฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองกันนะครับ งั้นการกระตุ้นเข็มสามรอบนี้ แล้วก็มีการลงทะเบียนมี คิว อาร์ Code อะไรต่างๆ ก็ทำให้สะดวกนะครับ การไปเข้าประตูตามช่องที่เขาระบุไว้ก็เรียบร้อยดีนะครับ เจ้าที่เขาบริการอย่างรวดเร็วนะครับ และขณะเดียวกันจุดช่องบริการของเขาค่อนข้างรองรับไว้เยอะทีเดียวครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งเจ้าที่ของรัฐและภาคเอกชนนะครับ ที่มาดูแลบริการภาคประชาชนอยู่นะครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณไปทาง เจ้าของสถานที่นะครับก็คือสถานีกลางบางซื่อนะครับ ของกระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็ กรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข นะครับแล้วก็มีภาคเอกชนที่เข้ามา ร่วมอยู่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะทางเครือข่ายมือถือต่างๆนะครับ ที่ให้โอกาสกับภาคประชาชนในการลงทะเบียนแล้วก็มีนัดหมายฉีดวัคฉีดวัคซีน ก็วันนี้มันเป็นวันแรกนะครับที่ไปฉีดก็ตั้งแต่ช่วง เที่ยงมาจนถึงช่วงค่ำเนี่ยก็ยังไม่มีอาการอะไรผิดปกตินะครับก็ตัวเองก็สังเกตอาการตัวเองอยู่นะครับ ก็ก่อนนอนก็จะดูสักพักหนึ่ง อาจจะต้องทานพาราหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสมีอะไรเป็นประเด็นก็จะมาเล่าสู่กันฟังแล้วครับต้องขอบคุณกับหน่วยงานภาครัฐนะครับและภาคเอกชนครับ ก็มาที่ประเด็นแล้วครับ ประเด็นในเรื่องที่ลายเซ็นวันนี้ ก็คือประเด็นว่าสองอารมณ์ ลายเซ็นสองอารมณ์เนี่ยมันจะมีตัวอักษรที่ผมจะยกตัวอย่างก่อนแล้วครับว่าวันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นว่า สองอารมณ์มันมาจากไหนนะครับ ก็เป็นตัวอย่างของ อักษรนอนเนนแล้วครับ นะครับอักษรนอนเนน จะบ่งบอกถึงสองอารมณ์ สาเหตุที่ สองอารมณ์นั้นต้องเรียนก่อนนะครับว่านอนเนนเนี่ย โดยปกติ ข้อเด่นของเขาก็คือ คนที่มีชื่ออักษรนำเป็นนอนเนน ไม่ว่าชายหรือหญิงนะครับ จะค่อนข้างรักสวยรักงาม ต้องมีความเนียบ นี่เป็นสิ่งที่ท่านลองสังเกตดูนะครับ คนที่มีชื่อและใช้อักษรนำนอนเนน ทั้งหญิงทั้งชายล่ะครับ แต่ผู้หญิงต้องเรียนก่อนว่าเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยต้องเป๊ะ อย่างที่ผมอาจจะเคยได้เกริ่นในคลิปต่างๆมานะครับ และต้องขยายความเพิ่มเติมในเรื่องของลายเซ็นว่า อักษรนอนเนนนั้นที่เป็นสองอารมณ์เพราะอะไรครับ สาเหตุก็คือ ตัวอักษรถ้าเราลองแยกส่วนออกมาเนี่ยมันก็คือถอถุง กับนอนหนูนั่นเอง แต่ข้อเด่นที่ผมยกตัวอย่าง นอกเหนือจากรักสวยรักงาม และความเนียบแล้วเนี่ย ก็คือไม่ว่าถอถุงหรือนอนนอนเนนเนี่ยเขาจะมีการ สนับสนุนซึ่งกันและกัน และอย่าลืมนะครับ นอนเนน มีรายได้เข้าสองทางนะครับ ก็เป็นข้อเด่นนะครับของนอนเนนเอง แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะสองอารมณ์เนี่ย กลัวจะเป็นปัญหาใช่ไหมก็คงไม่ใช่นะครับ สองอารมณ์ถ้าเจ้าของ หรือเจ้าของลายเซ็นที่ใช้ชื่อนอนเนน มีการกำกับควบคุมดีแล้วครับ อย่างนี้แล้วไม่มีปัญหาแล้วครับ งั้นสามารถที่จะดำเนินชีวิตหรือทำอะไรต่างๆได้อย่างสะดวกสบายแล้วครับ งั้นความเป๊ะของการรักสวยรักงาม มีรายได้เข้าสองทาง คนชื่อนอนเนนนั้น จะค่อนข้างได้เปรียบแล้วครับ นะครับจากนั้นอักษรนอนเนน มีข้อเด่นมากกว่าข้อด้อย นะครับ เพียงแต่ว่าสองอารมณ์ที่เราเป็นห่วงคือการควบคุมอารมณ์ไม่ได้เท่านั้นเองล่ะครับ งั้นกรณีอย่างนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ข้อเด่นค่อนข้างมีมากกว่า นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของประเด็นที่เรายกตัวอย่างไว้ว่า สองอารมณ์นะครับ เอาการส่งมอบลายเซ็นวันนี้นะครับ ก็มีชื่อนอนเนนอยู่ สองท่านด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งมอบลายเซ็นเลยนะครับ ครับท่านแรกครับคุณณัฐพลนะครับ คุณณัฐพล ลอง ฝึกเขียนดูนะครับ แล้วเริ่มจากช้าๆดูก่อนนะครับ แล้วลองฝึกแต่ชื่อไม่ยาวนักเนี่ยค่อนข้างเขียนง่ายนะครับ ท่านที่สองครับ คุณรุจิลานะครับ คุณรุจิลาก็ลองฝึกรอเรือให้สวยงามแล้วครับ ท่านที่สามนะครับ คุณ วิศกรนะครับ คุณวิศกร ลองแคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วฝึกช้าๆดูก่อน ท่านที่สี่ครับ คุณนุชสริยานะครับ คุณนุชสริยา คุณนุชสริยาเนี่ยส่งภาษาอังกฤษมาด้วยนะครับ ผมก็ เขียนชื่อภาษาอังกฤษไปให้ด้วยนะครับ ทั้งไทยทั้งอังกฤษนะครับ ลองแคปหน้าจอไว้นะครับ คุณนุชสริยานะครับ ท่านที่ห้าครับ คุณณภัทรนะครับ คุณณภัทรนอหนู นะครับ ต้องโดดเด่นนะครับ แล้วก็เป็นถุงเงินไว้ในตัวด้วยนะครับ ท่านที่หกครับ คุณธีรพัฒน์นะครับ คุณธีรพัฒน์เนี่ยเดี๋ยวผมขอ อนุญาตยกตัวอย่างลายเซ็นของคุณ ธีรพัฒน์ไว้ด้วย คุณธีรพัฒน์ส่งลายเซ็นมา ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นลายเซ็นที่คล้ายๆกับที่คุณธีรพัฒน์ส่งมาให้นะครับนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างลายเซ็น มันมีจุดอ่อนที่ผมลากเส้นสีแดงเอาไว้นะครับ เป็นจุดที่อาจจะทำให้เกิดการปิดโอกาส นะครับ ส่วนเส้นตัวตาม ถือว่าใช้ได้ครับ งั้นถ้าจะใช้ชื่อนี้ โดยไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็ทำตัวอย่างมาให้ดูนะครับว่า ปรับ ตัวทอธงนิดเดียวครับ แล้วก็ใช้เส้นเดิมนะครับ ตามที่คุณ ธีรพัฒน์ใช้อยู่ ก็ได้นะครับ ไม่เสียหายครับ แล้วก็เป็นลายเส้นที่ ค่อนข้างเป็นคนกล้าคิดกล้าทำนะครับ แต่ตัวอย่างวันนี้ผมถือโอกาสส่งให้ไปด้วยนะครับ เพราะมันจะเป็นการเขียนลายเส้นที่จะ บ่งบอกถึงตัวตนแท้จริงนะครับ งั้นอันนี้เป็นลายเซ็นที่ผมมอบให้นะครับ คุณธีรพัฒน์แคปหน้าจอนะครับ ถ้าชอบลองไปใช้ดูนะครับ หรือจะปรับลายเซ็นเดิมก็ได้ครับ ท่านที่เจ็ดครับคุณโชติกานะครับคุณโชติกาเนี่ยผมขอส่งมอบลายเซ็นเป็นทั้งไทยและภาษาอังกฤษนะครับ โชติกาลอง เลือกดูนะครับว่า ถ้าชอบก็ลองฝึกใช้ดูนะครับ และก็ได้ทักทายกันไว้ก็คือ จะขอตัด สระออกนะครับคือสระโอนะครับงั้นจะใช้ชอช้างเป็นตัวหลักก็คือ คำว่าโชติกาก็ไม่มีสระนะครับเพื่อไม่ให้ปิดกั้นโอกาสนะครับนะครับ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับคุณโชติกา ท่านที่แปดครับ คุณณัฐกิตรานะครับและก็นอนเนนเช่นกันละครับงั้นนอนเนน คุณณัฐกิตราเนี่ยผมส่งเป็นสองแบบ ลองเลือกดูนะครับว่าชอบแบบไหนถ้าชอบใช้แบบนั้นแล้วลองฝึกดูนะครับ ครับวันนี้ทั้งแปดท่าน ก็ส่งมอบลายเซ็นครบถ้วนแล้วครับ ก็สรุปจากประเด็นที่ผมได้นำเรียนว่าคนสองอารมณ์นะครับ เป็น ข้อเด่นของตัวอักษรนอนเนน และสองอารมณ์มาจาก ถอถุงบวกด้วยนอนหนูนะครับ รูปร่างของนอนเนน ก็จะเป็นเรื่องของอักษรนอนเนนแล้วครับที่ผมบ่งบอกว่าเป็นคนสองอารมณ์ งั้นสองอารมณ์ไม่ใช่ข้อด้อยเสียอย่างเดียวขอให้ควบคุมอารมณ์ให้ได้ครับ งั้นคนที่ใช้นอนเนนเป็นชื่อหลักจะเป็นคนที่ ต้องเนียบไว้ก่อนแล้วครับ รักสวยรักงาม มีรายได้เข้าสองทาง งั้นถ้าท่าน คิดจะหารายได้เสริมกับการที่ใช้ชื่อนอนเนน ก็ไม่น่าจะยุ่งยากแล้วครับมีโอกาส อย่างแน่นอนนะครับ นะครับงั้น ขอ นำเรียนว่า ชื่อของนอนเนนนั้น ข้อเด่นมากกว่าข้อด้อยนะครับ ครับงั้นเพียงแต่ว่าการควบคุมอารมณ์สองอารมณ์นี้ต้องควบคุมให้ดีเท่านั้นเองครับก็ทุกอย่างก็ดำเนินไปได้นะครับ ครับ ในคลิปของลายเซ็นในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เพียงแต่ว่า ไปฉีดวัคซีนแล้วกลัวจะเป็นไข้ไม่ได้ทำคลิปอีก สองสาม วันนะครับก็เกือบเพื่อกลัวเพื่อนๆจะรอรับลายเซ็นจะช้าไปนะครับผมเลยถือโอกาสทำคลิปก่อนพักผ่อนนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตพักผ่อนแล้วครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์นะครับติดต่อกับผมได้นะครับ ทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วาย สี่ นะครับ และพบกันใหม่นะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ